อ้าวทีนี้อย่างนี้ก่อนสำหรับมือใหม่ ไอ้ที่ไม้เนี่ยหน้าตาแบบไหนที่อยู่ในต้นน่ะ ขอดูหน่อยต้นมันเป็นยังไง นี่ <laughs> ไปดูหน่อย แล้วขอเป็นเขาเรียกว่าเป็น
นี่
A B C D
นี่นี่แม่
อ่ามามาขอดูหน่อยนี่จ้า ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เรามาเจอเจ๊สมรวังดานนะอยู่ที่ตรงนี้บ้านอะไรเนี่ย
บ้าน บ้านวังดาน
เอาง่ายๆบ้านวังดานเนาะ
จ้ะ
กบินบุรี
จ้ะ
จังหวัดปราจีนบุรี
จ้ะ
เจ๊สมรนี่ยังเป็นสาวสวยอยู่เลยเนาะ
<laughs> ห้าสิบแล้ว
ห้าสิบแล้วนะ
จ้ะ
แต่ว่าก็มีลูกมีเต้ามาช่วยไหม
มีจ้ะก็มีคนมีคนงานมีลูก
กี่คน มีลูกมาช่วยกี่คน
มีลูกมา ลูกสาวมาคนเดียว
เลออ้าว
ลูกชายเลี้ยงควาย
เลอโอ้ดีเดี๋ยวนี้ก็หัดเลี้ยงควายกันเยอะนะแต่นี้เราจะมาอยากจะมาเจาะเรื่องนี้เรื่องการทำไม้ไผ่รวกมาชมาสอนลุงหน่อยความยาวเท่าไหร่ครับ
ตัวเนี้ยเขาจะใช้ตอน ปลายปลายเดือนธันวา
ปลายเดือนธันวาเขาเรียกไม้อะไร
เป็นไม้ห้าเมตรกับหกเมตร
ไม้ห้าเมตรกับหกเมตรอันนี้ไม้อะไรไม้กี่เมตรมาเขาเรียกไม้
ไผ่ลวกไผ่ลวกไผ่ลวกอันนี้สี่เมตรห้าสิบ
สี่เมตรห้าสิบ
ทำกล้วย
ทำกล้วยนะอ๋อแต่ว่าแค่แค่เราเอาให้ยาวกว่านี้หน่อยนึงแต่เท่ากัน
ใช่ของที่ปทุม ใช่จ้ะ จ้ะ
เท่ากันนะอ่าอันนี้เวลาเขาทำก็ทำเป็นมัดอย่างนี้เหมือนกัน
ใช่จ้ะ
โอเคเข้าใจแล้วแต่นี้มันสี่เมตรห้าสิบเป็นมัดก็คือทำอย่างนี้ใช่ไหมเวลาขึ้นรถน่ะ
ใช่จ้ะ
เป็นทรงเป็นยังไงเป็นสิบล้อหรือว่าเทเลอร์
เทเลอร์จ้ะ
เทเลอร์นี่คือส่งได้กี่มัดหรือกี่ลำเอาเป็นสองอย่างเลย
ก็
ประมาณกี่มัด
ถ้าเป็นถ้าเป็นสิบล้อก็ประมาณสามพัน
สามพันมัดหรือสามพันลำ
ถ้าเป็น สามพันลำ
สามพันลำกี่มัด
สามพันลำเนี่ยมันก็จะตกอยู่ที่มัน
มัดหรือกี่ลำเนี่ย
ห้าร้อย มัดหนึ่งมีห้าลำ
ห้าลำก็ห้าลำไปหารสามพัน
จ้ะ
อ่าเราคิดเอาง่ายๆเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะ
จ้ะ
นะเอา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 ห้าลำไปหารสามพันนี่คือแต่เขาจะเอาจากพวกไปรวกใช่ไหม
จ้ะ ใช่ค่ะ
ตัวไหนขายดีสุดตอนนี้นะถ้าเป็นไผ่รวกเนี่ย
ไผ่ลวกก็เขาสั่งมาคู่กันเลยตัวสามเมตรกับสี่เมตรห้าสิบเนี่ย
นี่นี่อะไร นี่นี่อะไร อ่าสรุปก่อนอันนี้เป็นไม้ที่สั่งไปค้ำกล้วยแต่ก็พึงว่าถ้าเกิดเป็นปากละคอยคือยาวกว่านี้หน่อยนึง
อันนี้ค่ะ ใช่จ้ะ
อ่าจำได้แล้ว
อันนี้ไม้ทำทำกล้วยวันนี้จะมาขึ้นสองพันสาม
เลอ
วันนี้จะขึ้นสอง
เทเลอร์หนึ่งนี่ไปถึงสามพันเลยนะ
จ้ะ
โอ้โหแล้วนี่นี่ไม้อะไรนี่อันนี้
อันนี้ไม้สามเมตร
อ๋อไม้สามเมตรจ้ะอ๋อเล็กหน่อย
จ้ะ
อ๋อแล้วนี่อะไรนี่ไม้กี่เมตรเนี่ย
สี่เมตรห้าสิบเหมือนกัน
เท่ากับโน้น
ใช่
ไอ้ไม้ห้าเมตรกับหกเมตรตัวนี้ในถึงตรงนี้มีอย่างหรือยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำก็คือปล่อยให้ยาวหน่อยอะพูดง่ายนะ
ยังไม่มีจ้ะยังไม่ได้ทำ จ้ะ
อ้าวทีนี้อย่างนี้ก่อนสำหรับมือใหม่ไอ้ที่ไม้เนี่ยหน้าตาแบบไหนที่อยู่ในต้นน่ะขอดูหน่อยต้นมันเป็นยังไงนี่ <laughs> ไปดูหน่อยแล้วขอเป็นเขาเรียกว่าเป็น
นี่
A B C D
นี่นี่แม่
อ่ามามาขอดูหน่อยนี่จ้ะมีกอขอกอกาไปเลยนะนี่หน้าตาแบบนี้นะคือไผ่รวกนะ อ๋อปลูกนี่ประมาณกี่ปีครับแบบนี้โดยประมาณถึงสิบไหมเนี่ย
ห้าปี
เนี่ยนะ
ใช่
หลังจากปลูกเนี่ยห้าปีเหรอ
ใช่ก็ได้เนี่ยก็เนี่ยแหละอยู่ในห้าปีเราก็ตัดได้แล้ว
ตัดได้แล้วสี่ปีแล้วหนึ่งกอเนี่ยนะมันดกขนาดไหนมันได้กี่ลำนี่เราดูได้ยังไง
เนี่ยมันจะได้ขนาดเนี้ย
นับไอ้อย่างนี้มั้งเนี่ย
มันอยู่ที่ว่า
สมมติไม่มีคนรักนะสมมติก่อนนะไม่มีคนรักเนี่ย
อ่ะมันอยู่ที่ดินแล้วก็สภาพพื้นดินของเราว่ามันจะเป็นดินแบบไหนแล้ว
อ่ะ อ่าแต่ถ้าเกิดสมมติเราดูแลดีเนี่ยเนี่ยดูประมาณนี้นี่ของใหม่ทั้งนั้นมั้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขวางขวางกล้องก่อนนะนี่อย่างเงี้ยเนี่ยของใหม่ๆเนี่ย
เนี่ยเห็น ใช่ใช่ ใช่ใช่ของใหม่ของปีนี้
เนี่ย
ใช่
โอ้โหมันเกินยี่สิบอะเนี่ย เกินไหม
เกิน
เกินยี่สิบลำ
ใช่เพราะว่าไม่มีคนหักไม่มีคน
ไม่มีขโมยลักเนี่ยนะจะเกินยี่สิบลำแน่นอนเกินนะ
ใช่ เกิน
เออเฮ้ยน่าปลูกเว้ยเอาแค่ว่าให้เจมอนไปซื้อสักสามบาทก็พอแต่เจมอนซื้อต้องต้นละ
ตอนนี้ห้าบาท
ห้าบาทเราคิดแค่สามนะเจมอนมาแกซื้อห้าเอ๊ะแกแกกดราคานะเนี่ยจริงๆอ่ะ
ตอนนี้ห้าบาทแล้ว
ก็น่าสิจริงๆควรจะซื้อแค่สามทำไมแกกดล่ะ
ห้าบาทลำใหญ่ยังลำโตเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ได้แล้วกลายเป็นแปดแล้วสิบแล้วตอนเนี้ย
เออ อ้าวฟังใหม่นะฟังใหม่นะถ้าเล็กๆนี่นะเจ๊หมอนไปซื้อประมาณห้า
ใช่ถ้าโตกว่านี้หน่อยแปดบาทแล้วก็สิบบาท
จากเดิมเคยสาม แปดบาทกับสิบบาทมันน่าปลูกนะไผ่รวกอ่ะ
น่ะ
ฮะ
ราคานี้เลย
เฮ้ยไผ่รวกบ้านเราไปได้ดีนะเดี๋ยวนี้นะ
มันแพงแล้วอ่ะ
แพงแล้วนะ อ๋อแล้วสมมติ
มันไม่เหมือนแต่ก่อน
ไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วสมมุติว่าเฮ้ยบางคนกลัวว่ามันปลูกไปแล้วมันจะมีใครมาซื้อหรือ เจ๊หมอนซื้อไหมถ้าอยู่ละแวกไม่
มันไม่พอลูกค้า
เลอ
ใช่
ไปซื้อละแวกนี้ส่วนใหญ่ใช่ไหมไกลที่สุดที่เคยไปเช่นไปนู้นเลยแม่ฮ่องสอน
ไม่เคย อยู่แต่ปาจีน
อยู่ที่ปราจีนอันนี้ลุงพูดเว่อร์ไปนะเฉพาะปราจีนดูนี่กิจการเจ้าหมอนี่นะรถลาเต็มไปหมดเนาะ โอ้โห เพียบไปหมดเลยแล้วลูกน้องก็นี่นี่ไม้นี่คือไม้บนกอเนาะให้รู้จักแล้วเนาะนี่คือแบบนี้จ้ะหน้าตางี้พอตัดออกมาแล้วยังไม่ได้ซอยเป็นหน้าตาแบบไหนเขาพาไปดูหน่อย
จ้ะ จ้ะ
สวยว่ะ ความยาวตรงนี้โดยประมาณนี้เท่าไหร่แปดเมตรถึงไหม
เมตรแปดเมตร
เราเอาจนสุดปลายพูดง่าย
ใช่ ค่ะ
แปดเมตรถึงสิบเมตรนะสุดปลายนะ
จ้ะ จ้ะ
ถ้าไซส์อย่างนี้นี่ออกจากสวนสมมติผมเป็นชาวสวนสมมติว่าไซส์อย่างเงี้ยที่เห็นขนาดอย่างเงี้ยเท่าไหร่ แปด
แต่อย่างนี้เราก็ไปซื้ออยู่ที่สวนห้าบาท
ห้าบาทแล้วเราก็มาคัดเอา
ใช่ ใช่
มาคัดเอาขนาดพูดง่ายหรือว่าเราคัดให้เลยตั้งแต่สวนว่าสมมติว่า
จ้ะ เราเราเราคัดจ่ายเงินเขาอยู่ในสวนแล้วเราก็เอาออกมาคัดกรองไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ
เราก็ต้องคัดจ่ายเงิน เขาเพราะว่าไม้มันมีหลายไซส์
อ่าอ่าอ่า คืออันนี้ก็คืออยู่ที่สวนประมาณห้าบาทแล้วเนี่ยนะ
จ้ะ
อ๋อไซส์นี้นี่ความยาวประมาณแปดเมตรเหรอ
ใช่แปดเมตรถึงสิบเมตร
แปดเมตรถึงสิบเมตรเราก็มาซอยขายเอา ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ